สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีตุล หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อน ชาวราศีตุลช่วงเดือนนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำคัญสำคัญอยู่ พอสมควรเลยนะ บางคนที่สมมุติว่าถ้าคุณว่างงานอยู่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณทำงานอยู่ มันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนงาน โยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือเปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือว่าบางคนที่มีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วจะมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ ถ้าคุณติดขัดอยู่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่าเหล่า เอ่อ ต่างๆเหล่านี้ไปได้นะ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วยนะ ถ้าคุณแบบขยันพยายามมาตลอดนะคะ อาจจะเป็นช่วง pay off ที่ ได้รับผล โชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือบางคนจะเป็นในลักษณะของการได้มรดกที่ดินทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆบ้านรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ช่วงต้นเดือนเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ก็อยากให้พยายามช่วงนี้เคลียร์งาน วางแผนการใช้จ่าย วางแผนการเดินทาง ทำทุกอย่างอะไรให้เรียบร้อยในช่วงต้นเดือนแรกนะคะ มันจะได้ราบรื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีเขาเรียกว่า มีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ดีในช่วงเวลานี้ หรืออาจจะได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหยั่งรู้ การต้องใช้ความรู้ความสามารถนะคะ หรืออาจจะได้ทำงานที่คุณชอบ หรืออาจจะมีคนแนะนำงานแนะนำเรื่องดีๆ เอาข่าวดีอะไรบางอย่างมาให้คุณก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป มันมีเรื่องให้คุณต้องระวังหรือว่า เอ่อต้องมีประเด็นนิดหนึ่งนะ อย่างเช่นอันดับแรกเลยก็คือระวังเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการสื่อสารการพูดการจานะคะ พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ คุณอาจจะไปเจอผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่ดุหน่อย อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ราศีเอ่อกุมมิถุนตุลนะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ กรกฎพิจิกมีน คือจะเป็นผู้ใหญ่ที่ ค่อนข้างจะดุแล้วก็เข้มงวดกับคุณน่ะ คือบางคนเขาอาจจะปกติเขาจะเป็นคนใจดีนะ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะเข้มขึ้นมาอะไรบางอย่าง หรือว่า มีความกดดันมาให้คุณ มีความคาดหวังกับคุณ แล้วคุณทำไม่ได้ แล้วคุณก็รู้สึกเครียดกดดัน แล้วคุณจัดการกับความรู้สึกอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ในช่วงหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพยายาม ประคับประคองอารมณ์ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ดึงสติไว้ให้เยอะๆนะคะ จริงๆปัญหามันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตหรอก แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรา แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ทำให้ปัญหามันขยายใหญ่โตนะ ถ้าเรารู้จักนิ่งเป็นนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยคุณน่าจะมีเซนส์อ่ะ เออ คุณจะรู้ว่าสถานการณ์นี้คุณควรจะตอบโต้แบบไหนยังไงนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างมันน่าจะคลี่คลายไปได้ในช่วงปลายเดือนนะ สถานการณ์มันจะดีขึ้น ปลายเดือนสิ้นเดือนเนี่ย ดูแล้วคุณน่าจะเอาอยู่ หมายถึงว่าคุณน่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาให้อยู่ในในร่องในรอยได้นะคะ แล้วก็ควบคุมความรู้สึกอารมณ์จิตใจตัวเองได้ดีขึ้น รวมไปถึงการวางแผนงานต่างๆ อะไรต่างๆ คุณก็จะทำได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ในช่วงท้ายๆปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนี เมษสิงห์ธนู เออ คอยให้ความช่วยเหลือ support คุณ อาจจะให้กำลังใจคุณหรือให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสู้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมการงานการเงินความรักสุขภาพกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เดือนนี้อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่หรือลักษณะงานตำแหน่งงานอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป ซึ่งคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับบทบาทในเรื่องของความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า เอ่อ หรือต้องไปคุมคนมากขึ้นจากที่เดิมคุณอาจจะเคยทำงานคนเดียวเป็นหลัก แต่ครั้งเนี้ย ในช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะต้องติดต่อประสานงานกับคนเยอะ หรือมีลูกน้องมีทีมงานที่คุณต้องบริหารจัดการ แล้วก็คุณจะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถในเรื่องของการวางแผน การตัดสินใจอะไรต่างๆ ซึ่งคุณก็มีแนวโน้มที่จะทำได้ดีมากๆในเดือนนี้นะคะ ดูแล้วคุณน่าจะบริหารจัดการอะไรต่างๆ ได้อย่าง balance ลงตัวดีนะ คุณรู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไร ทำแบบไหนแล้วจะดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ผลงานที่คุณทำเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ถูกอกถูกใจของหลายๆคนนะนะ เรียกได้ว่าผลงานโดดเด่นนะ มีความเป็น เป็นที่จับตามองนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ง่ายนะคะ สิ่งที่คุณเจอมันอาจจะยากนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคนที่เพิ่ง เปลี่ยนหรือว่าต้องมาจับอะไรใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะต้องมีช่วงของการเรียนรู้ มันอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ จัดการมันได้ เอามันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงแบบเต็มที่เลย ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการคนนะคะ งานติดต่อประสานงาน งานตัวแทน งาน เอ่อ นายหน้า งานที่ต้องดีลกับคนเยอะๆทำได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถจะนำเงินมาให้คุณได้ด้วย นะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ขอให้อดทนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาหน่อย ซึ่งคุณทำได้อยู่แล้ว คุณมีความเข้มแข็งอยู่นะคะ แล้วก็คุณมีไพ่ประจำตัวคุณด้วยคือไพ่ Justice นะ คือไพ่ประจำชาวราศีตุลน่ะนะคะ คุณค่อนข้างมีเหตุมีผลใช้ตรรกะในการตัดสินใจได้ดีนะ เพราะฉะนั้นอะไรๆมันก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยดูลงตัวนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้การเงินอาจจะค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงในแง่ของค่าใช้จ่าย ดูแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินออกไปเยอะอยู่พอสมควร หรือคุณอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจเลือกพิจารณาว่าจะใช้เงินก้อนนี้ไปกับการทำอะไรที่มันสำคัญมากกว่าการอะไรแบบนี้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจอยู่ คุณอาจจะยังลังเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า เอ่อ ถามว่าก็คือจะมีเงินโฟลว์เข้ามาให้พอใช้ให้พอหมุนเวียนแหละ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็น อะไรที่อดทนได้ อะไรที่รอได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเว้นๆไปก่อน อย่างเช่นของฟุ่มเฟือยของอะไรที่เราอยากได้ อะไรที่มันตอบสนองทางความรู้สึกอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาเนาะ ก็อดทนนิดนึงละกัน พยายามช่วงนี้วางแผนการเงินให้ดีให้รัดกุม เพราะว่าการเงินขาเข้ามันอาจจะค่อนข้างนิ่งหน่อยนะคะ แต่ว่าขาออกค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะ ก็วางแผนดีๆ เผื่อเงิน เอ่อ สำรองอะไรต่างๆไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อน ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะยุ่งนะ กับเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ใครจะเข้ามาไม่เข้ามา ฉันก็เออไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำ แล้วก็หลายๆคนจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการวางแผนชีวิต การวางแผนความมั่นคงทางการเงิน การพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนคนที่ เอ่อ มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เดือนนี้ก็ยังต้องบอกว่า ยังไม่นิ่งนะ อะไรหลายๆอย่าง คุณอาจจะมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี toxic ก็ได้ หรือคุณหรือว่าคนคุยของคุณอาจจะมีอยู่ในจังหวะที่มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาให้เลือกให้พิจารณา แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าเออยังอยากส่องคนนั้นคนนี้ยังไม่ได้อยาก commit อะไรกับใคร ทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องอยู่ในช่วงของจังหวะการดูๆกันไปก่อนเนาะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคู่ของคุณค่อนข้างมีเรื่องเครียดปวดหัวกังวลใจหรือมีเรื่องที่เรา เอ่อต้องบริหารจัดการเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูว่าต่างคนต่างยุ่ง อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนักเท่าไหร่นะคะ คือไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนั้น แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าต่างคนต่างมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวนะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สร้างพลังบวกให้แก่กันและกันดูแลกันไปก็แล้วกันเนาะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ ต้องระวังอยู่หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องของการทำงานหนักมากเกินไป หรือว่าการใช้แรงเยอะเกิน มันจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อ เส้นประสาทอะไรพวกนี้นะคะ พยายาม balance หรือว่าปรับเปลี่ยนอิริยาบถในการทำงานด้วยนะ ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของโรคติดต่อโรคติดเชื้อโควิดก็ยังต้องระวังอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของโรคหวัดด้วยก็ได้นะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน อาจจะมีเกณฑ์อาหารเป็นพิษท้องผูกท้องเสียอะไรพวกนี้นะคะ ป่วยไข้ ก็อยากให้ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนิดนึงนะ ชาวราศีตุลนะคะคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลนางฟ้าของเรานะคะ
สุดท้ายนะคะ
ชาวราศีตุล ช่วงนี้คุณอาจจะเจออะไรที่มันค่อนข้างท้าทายความสามารถท้าทาย ความรู้สึกอารมณ์คุณหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนางฟ้าเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ลองทำสมาธิดูบ้างนะคะ ซึ่งการทำสมาธิมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปนุ่งขาวห่มขาวที่วัด หรือว่านั่งสมาธิอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ บางทีสมาธิมันเกิดได้ง่ายๆจากการที่คุณโฟกัสทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่น อาจจะนั่งวาดรูป อาจจะนั่งเขียนแผนธุรกิจ เขียน plan งาน to do list อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นการทำสิ่งที่คุณชอบ เช่น ทำขนม ทำอาหาร อะไรก็แล้วแต่เป็นการที่ลงมือทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้น อันนี้ก็เรียกว่าสมาธิแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าจิตใจว้าวุ่น ปัญหามันเยอะเหลือเกิน ให้ลองหาจังหวะปลีกตัวออกมานะคะ เลือกทำสมาธิด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งที่คุณถนัด แล้วคุณจะเจอคำตอบหรือทางออกดีๆนะคะ รวมไปถึงในช่วงเดือนนี้ คุณจะมีโอกาสดีๆอยู่มากมายรอคุณอยู่เลยนะคะ ถ้าคุณสามารถ ดึงพลังงานบวกออกมาใช้ได้เยอะนะคะ เขาบอกให้ remain positive นะ คือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่อยากให้รับรู้ไว้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรักษาใจอยู่ในแดนบวก แล้วเราจะมองเห็นโอกาสต่างๆที่มันกำลังจะผ่านเข้ามา ส่วนใหญ่ปัญหาอุปสรรคอะมันมาพร้อมกับโอกาสเสมอ ไม่งั้นเขาจะมีคำว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหรอ นึกออกไหมนะ เพราะฉะนั้นยิ่งปัญหาเข้ามาเยอะมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจออะไรดีๆเยอะเหมือนกัน หรือคุณจะได้เรียนรู้เติบโตจากปัญหาเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้รักษาพลังบวกเอาไว้ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลย สุดท้ายแล้วก็รบกวนถ้าใครชอบคลิปนี้รับพลังงานบวกไปเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่คลิปราศีของคุณออกมาด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ